ซื้อซื้อซื้อ
ผมมันไม่มีแต่
อ่ะโซนโซนนี้คือไม่มีรถเลยใช่ไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทีละเรื่อง
ค่อยแบ่งโซนดิค่อยแบ่งโซนดิ
เอาเรื่องนี้กันปะเนี่ยวุ่นวาย
มาแล้วนะ
เวลาเป็นอะไรวะ
ก็คือกูกูจะเก็บเงินอาทิตย์ละหนึ่ง M นะ
ไปดูมันตีกันอยู่ข้างล่างอยู่เลยนะ
แล้วพี่ได้ไม่ค่อยชัดเลยอ่ะขอที
ใครอะพี่
อาทิตย์ละหนึ่ง M
ไมเฟนขึ้นมาก่อนไมเฟนไมเฟน
ที่อะไรวะ
ไอ้ละไอ้หลอดเล่นไอ้หลอดติดเล่นละเอามันออกทีละ
ไม่เป็นไรเพื่อนหลอดไม่เป็นไรมา
เอามันออกแกงทีละ
หลอดมาหลอดมา
ไอ้แก
บอมสลับผมบอมสลับ
เอาเอ๊ะมึงมีเหรอ
คนอบแล้ว
ไง
ไปบอกเพื่อนเลยกันนะถ้าเพื่อนยังไม่มา
กำลังมาบอกสี่กำลังมา
จะจะเก็บอาทิตย์ละหนึ่ง M โอเคไหมแล้วก็มันมันมันจะเป็นประมาณว่าในหนึ่งอาทิตย์นั้นอ่ะให้มันเป็นเหมือนงานแก๊งอ่ะแต่มันไม่ใช่งานแก๊งที่กูแบบไม่ได้เช็คชื่อแบบมาตั้งแต่ตอนเที่ยงถึงสองทุ่มอันนี้สำหรับคนมีเวลาว่างนะถ้าใครมาทำ loop งัดตู้อ่ะสี่สี่ตู้ก็คือหนึ่ง loop สี่ตู้คือหนึ่ง loop ถ้าเราได้ loop หนึ่งก็คือมันจะหักเงินงานแก๊งไปทีละสองหมื่นงงปะ
กดก่อสองตัวก็หมดแล้ว
ไม่มันหักของแก๊งไปไงเอ้ยหักเงินแก๊งที่ส่งหนึ่งอาทิตย์ไปไง
ก็คือจากส่งหนึ่งล้านเหลือเก้าแสนแปด
ไม่
ไม่
เอาเอาเอาง่ายเอาง่ายๆคือถ้ามึงมากันเยอะมึงก็ได้มึงก็ได้ส่งน้อยไง
มันมัน
เหมือนมึงคุมมึงก็ไม่ต้องเสียของเยอะละ
มึงก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเราคุมคุมแค่ตู้สองตู้ปุ๊บมันก็ไม่ตีแล้วอะถ้ามันตู้ไม่ได้อะเราก็ได้ loop ฟรีไปเรื่อยๆไงวันหนึ่งอะกูจะเริ่มทำตั้งแต่หลังรีตอนเที่ยงถึงสองทุ่มรีสองทุ่มมันจะได้ทั้งหมดสิบหก loop ก็คือหกสิบสี่ตู้ถ้าเราได้ได้ครบเราจะได้ไวเบหกสิบสี่อันต่อ
เออสองทุ่มถึงนี่ด้วยสองทุ่มถึงเที่ยงคืนด้วย
เอาเอาเวลานั้นด้วยเหรอบอส
กูเล่นด้วยกูเล่นด้วยงัดตู้อ่ะ
งั้นถ้าเป็นแบบนั้นมันก็ได้
อันนี้ไม่ได้บังคับใช่ไหมใครจะเล่นก็เล่น
ไม่ไม่ได้บังคับเพราะว่าเพราะว่าถ้าถ้ามึงไม่มา
ง่ายๆใครมามึงก็ไม่ต้องส่งเงินแก๊งเยอะแค่นั้นแหละ
ใช่คนงัดตู้มันรู้อยู่แล้วว่าถ้ามึงตีชนะไฟสองไฟมันก็ไม่เล่นกันแล้วมึงได้ loop ฟรีอ่ะ
กลางวันกูอะมาแต่อย่าชวนกูคุยเยอะได้ไหม
เตอร์
เป็นอะไรแล้วมึงเป็นอะไรแล้วเป็นอะไรทำไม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 
คืนก็แค่นั้นไอ้เหี้ย
ก็เล่นได้ไงแต่กูไม่อยากพูดไง
มันเป็นอะไรไม่พูดคนกันเองคนในแก๊งเป็นอะไรเนี่ย
ตอนกลางวันไงตอนกลางวันมันอยู่ที่ทำงาน
ก็มึงก็มาเล่นตอนกลางคืนสิ
ลาออกเลยเซอร์ออกเลย
มึงก็พูดไปสิ
ถ้าแบบนั้นก็ต้อง
ไม่เอาเดี๋ยวพ่อ
เช็คชื่อปะละมันจะได้แบบรู้ว่าใครมา
ไม่เดี๋ยวให้มึงให้มึงให้มึงถ่ายกูเดี๋ยวให้ล้าบอกว่าทำไง
โอเค
เวลาสองทุ่มครึ่งแล้วแล้วตู้กูไม่มีอะไรทำเลยเนี่ยอยากเข้ามาใส่อยากเข้ามาใส่
หลังสองหลังสองทุ่มครึ่งจะเอาเป็นเข้าลูปแก๊งเหมือนเดิมไหมหรือว่าเอาเข้าลูปตัวเองดีวะ
ไม่รู้อะไรก็ได้อยากเล่นนะ
แก๊งแก๊งแก๊ง
ไม่แก๊งหมดเลยแก๊งหมดเลยนะ
งั้นงั้นแก๊งหมดเลย
ตั้งแต่เที่ยงอ่ะ
ไม่อันนี้อันนี้อันนี้คือเก็บเยอะเพื่อดันอาวุธใช่ไหมหรือว่าอะไร
ก็เก็บของเขาแก๊งเพื่อดันบอกสามบอกสี่ไงตอนนี้บอกสองเราสองสามก็บอกแล้ว
ไม่เอาของเกาะ
มันจะมีกำลังใจกันเหรอวะ
อะไรนะบอส
มันจะมีกำลังใจกันเดี๋ยวถ้าเป็นของแก๊งอย่างเดียว
ก็มันไม่ต้องส่งเงินเยอะไงบอส
มันได้ร้านด้วยไง
ร้านอันนี้ร้านเป็นส่วนตัว
ร้านอะใครใครงัดได้งัดแบ่งกันเองเลย
แต่
แต่ร้านพี่พี่ขอแนะนำว่าเป็นเป็นลูปดีกว่าไหมงั้นอ่ะ
ไม่รู้ว่าพี่มันมันเยอะเกินอ่ะตอนเนี้ย
ไม่มันร้านมันมีกี่ร้านเองพี่
แปดล้าน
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 แปดล้านก็แบ่งนี่ดิไอ้ร้านละห้าคนเนี่ยไม่ร้านละห้าคนแล้วก็จัดจัดการกันเองไง
คนคนละคนละหนึ่งคนละหนึ่งอ่ะ
เออจัดการกันเองไง
เพราะว่าแปดล้านแปดคูณห้ามันก็
ในร้านนั้นห้าคนก็แบ่งกันเองไง
ไอ้กล้วยมาหาที่ไหน
แต่ถ้าหลอยมันก็เท่ากับว่ามันมันก็ได้แค่คนเดียวไงถูกป่ะ
มาเนี่ยหน่อย
เออบองมานะ
ติงแล้วบองติงแล้ว
ไม่แล้วทั้งหมดมันก็จะลดลดไปเป็นหกแสนถูกป่ะถ้าคนมา
ถ้าถ้าคนมาจากเที่ยงเอ้ยตั้งแต่หลังรีเที่ยงถึงสองทุ่มเอ้ยสองทุ่มอ่ะ
ก็หมดเลยนี่ใช่ป่ะพี่ถูกป่ะ
เงินเงินมันก็ลดไปทั้งหมดสามแสนสองก็คือเงินแก๊งหนึ่งล้านลบลบสามแสนสองอ่ะลบไปเลย
ถ้าเหลือหกแสนแปดแล้วอะแค่วันเดียว
แค่วันเดียวนะแค่วันเดียวนะนี้สำหรับใช่
ใครไม่มาสองทุ่มถึงเที่ยงคืนนี้
ใช่ใช่ใครไม่มากูไม่ได้ซีเรียสนะแต่มันอยู่ที่เงินแก๊งมึงอาทิตย์ละ M ถ้ามึงอยากจ่ายมึงก็จ่ายถ้ามึงคิดว่ามึงจ่ายไหวมึงก็จ่ายใครแล้วก็ใครมาตั้งแต่เที่ยงอ่ะมึงถามไปกล้วยเลยกล้วยอยู่ใช่ปะกล้วย
อยู่อยู่อยู่ช่วงเช้าอยู่
จะเป็นหน้าที่ไอ้กล้วยนะคอยเช็คคนมาแล้วก็คอยเช็คว่าคนนี้หนึ่ง loop แล้วหนึ่ง loop ก็คือได้สี่ตู้นะกล้วยถึงหนึ่ง loop ใช่ปะนั่นแหละ
โอเคเข้าใจกันแล้ว
ไปบอกเพื่อนด้วยด้วยเพื่อนไม่มา
ขาดใครวะวันนี้ขาดใครวะ
พี่ชอบเล่น
เฮ้ย
มันรู้อยู่แล้ว
ต่อวันก็ลบไปสามแสนกว่าเลยวะ
แล้วครีมมันก็ต้องพร้อมดิถูกปะ
ใช่ปะ
ครีมนี่คือครีมของ
ถ้ามาทีหนึ่งก็ไม่ต้อง
แก๊งใช่ปะ
ครีมของแก๊งพี่
ไม่ละถ้าทำอย่างนี้ถ้าสมมติมาทั้งอาทิตย์ก็คือไม่ต้องจ่ายเงินแก๊งใช่ไหม
คิดว่ามันจะมาทุกคนเวลาสี่สิบคนอ่ะ
มันก็หมดแล้ว
ไม่
คิดว่าจะมาทุกคน
แล้วมันจะนั้นปะวะมัน
ไม่มึงต้อง fix ว่า
ไม่มันได้วันเดียวเองนะ
ใช่
สองวันมันก็จะหมด
ไม่ไม่มึงต้อง fix ว่าวันหนึ่งมึงต้องต้องมามันจะนับขั้นต่ำกี่ตู้เว้ยอะไรปะกี่ loop อะ
กี่ loop ของตัวเองอะนะ
ใช่ใช่
เออพลิกพลิกพลิกไปดีกว่าถ้างั้นมันก็มาทุกลูก ของไม่เอาก็ได้แต่มันก็ไม่ต้องส่งเงินแก๊งเข้าใจปะมันจะเป็นช่องโหว่แบบนั้น
แต่สุดท้ายถ้าทำอย่างนั้นจริงๆอ่ะคือมึงต้องคิดอย่างนี้ไว้เซอร์ถ้ามึงได้ทั้งวันจริงๆอ่ะมันก็ มึงก็ไม่ต้องส่งเงินแก๊งกันก็ได้นะเว้ยพูดถึงอ่ะ ลองคิดดูว่าถ้ามึงได้
ก็ส่งไปดิแสนสองแสน
เออเออ
ได้ บังคับส่งสองแสนสองแสนก็ได้บังคับ
ใช่แต่แต่สุดท้ายแล้วมึงมึงจะได้ทั้งทั้งวันอ่ะ
ลอง มึงก็ได้
มัน
เออ
แล้วมันมันก็ได้ไวไงพอจบหนึ่งอาทิตย์ไปปุ๊บเราค่อยเปลี่ยนเป็นเงินก็ได้
ใช่ เผลอๆปืนเสร็จมึงได้ดัน เอ็ม ไนน์ ต่อด้วย
แล้วก็เรื่องถ้าดันปืนบวกสามบวกสี่เสร็จแล้วอะ เอ็ม ไนน์ กูจะดันให้คนที่มามาบ่อยนะ กูไม่ดันให้ให้แก๊งช่วยดันคนละครึ่งละ
ใครอยู่บ่อยๆอ่ะนั่นแหละ
แต่แต่ว่าไม่ต้อง
ไอ้ด้า ไอ้ด้าอยู่บ่อยนะไอ้ด้า
ซีนะ
อะไรนะ
ไอ้ไอ้ด้าอยู่ตั้งแต่แปดโมงแต่มันไม่ค่อยพูดน้องมันพูดไม่ได้
อืม
วอไม่มีวอไม่มี
ใช่ตอนนี้มีวอลแล้วตอนนี้มีวอลแล้ว
ใช่
แล้วอะไรตอนนี้ก็ยืนรวมอยู่มั้งเนี่ย
ยืนยืนอยู่ ยืนอยู่
แล้วผมไม่อยากให้ซีนะว่ามันแบบว่าไม่คุ้มอ่ะลิไอ้ลูปแล้วสองหมื่นอ่ะ เพราะว่าถ้าเรามากันเยอะอะ
มากันเยอะ
มากันเยอะอะมันไม่มีตีอยู่แล้วอ่ะถ้าเรามากันเยอะมันก็ประหยัดไปอ่ะ
ไม่เป็นไรมัน
ไม่มึงทำเวลาทำเวลาเลยก็ได้ทำแบบตอนเนี้ย
มีมีทางเลือกให้เลือกเว้ยคือ อยากมาก็มาไม่อยากมาก็ไม่ต้องมามึงก็แค่จ่าย
ว่ากูว่าเรา
ถ้าไม่มาก็น่าจะไปเลี้ยงแพนด้าตกปลาไปเป็นหมดงานแก๊งเล็กกันไป
ทำเวลาเลยแล้วตกลงกันนะว่าใครจะมาบ้างอ่ะ แล้วก็มาแล้วก็นั่นอ่ะใครไม่มาก็ตามกันอ่ะ จะได้แบบ
ช่วยช่วยลดเงินแก๊งไปอ่ะ
อืม
กูไม่ได้ทำแบบนี้
มันดีนะเว้ยมันดีนะเว้ยการคุมตู้มันได้เล่นด้วยกันด้วยนะ
เอาเอาจริงๆอ่ะ ถ้าเกิดมึงได้ได้ลูปอ่ะมึงจะมาเองแบบตื่นเองแล้วมาเข้ามาเองอยากเข้ามาเองไหม
สนุก
เป็นนิสัยด้วยทำเป็นนิสัย
ตอนกูอยู่นู่นนะที่กูทำ ยู เค แม่งที่มันคุมอยู่เป็นเดือนเดือนอ่ะแม่งเข้ามาเองนะไม่ต้องมีใครบอกแม่งเข้ากันมาเองอะได้ได้คิวอ่ะ
แล้ว แล้วพี่ถามหน่อยเรื่องงัดตู้นี่คือว่าอ่าจะฟิกคนงัดหรือว่ายังไงเอ่ย
มันมัน fix ไม่ได้หรอกพี่ผมว่า
เผื่อตอนนั้นใครว่างไม่ว่างไงพี่แต่มันไม่เหมือนนานหรอก
เออ
สุดท้ายของมันเข้าไอ้กล้วยไงพี่ไอ้กล้วยมันอยู่
อ่าเขาเข้าใจแต่
มัน มีมีทั้งจุดสิบอีกมีทั้ง
แต่ถ้าสมมุติว่าถึงลูปงัดตู้เงี้ยใช่ไหมแล้วแบบแต่ละคนมัวแต่ทำงานตัวเองแล้วมีแต่แค่คนงัดอ่ะมันมันจะยังไงอ่ะ
นี่ ไม่มันสุดท้ายแล้วมันมีปัญหา มันมีปัญหานั้นอยู่แล้วพี่เพราะว่ายังไงมันมันว่างไม่ตรงกันอยู่แล้ว มันแค่ลูปสองลูปสามลูปมันปล่อย
ไม่พี่ ก็
ไม่ใช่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 งอกคือที่ที่
ก็พอ
เขาจะสื่ออะเขาหมายถึงว่า
มัน
เวลาถึงเวลางัดอะแต่มึงไม่ได้มาหน้าตู้อะมึงเข้าใจปะ
ใช่
แต่มึง
แล้วแต่คือมึงได้ผลประโยชน์ของทุกคนนะมึงได้ผลประโยชน์
เดิม เหมือนเหมือนเหมือน
มันก็เหมือนงานแก๊งอ่ะ
ไม่ถ้าไม่มีตีอะไม่เป็นไรพี่
ถ้าไม่มีตี
สุดท้ายมันก็ไปรวมที่จบจบแคปอยู่ดีไง
ใช่ ไม่ผมผมผม
ไม่ไม่หมายหมายถึงไอ้คนงัดอ่ะมันก็อยากไปทำอย่างอื่นด้วยไง
ไม่ผม
ใช่
จะบอกให้นะ
อ่าจะจะพูดในนี้ไง
ปกติ ปกติอ่ะมันมีอยู่แล้ว ทุกแก๊งมันมีปัญหานี้อยู่แล้วพี่มัน
ใช่ใช่ก็อยากให้ให้เคลียร์ให้ตรงนี้ไปเลยไง
ใช่ ไม่แต่มันแต่มันมัน
ถ้ามีสติก็ค่อยเรียกมาก็ได้มั้งกู
ใช่คุยกันเลยคุยกันเลย
ไม่มัน
แต่แต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันจะไปจบตรงจกแคปเว้ยเพราะจะจกงัดหนึ่งตู้จะจะเรียกรวมจกแคปทุกครั้งอ่ะ
ผมเคยทำอ่ะ
ไม่ไม่ไม่มันมันอยากอยากให้เสนอไปเลยไอ้คนไอ้สี่คนที่เฝ้าลูปที่ที่งัดไปบ่อยอ่ะมีอะไรให้มันสักหน่อยก็ยังดีนะ
มึงเสนอมึงมึงมึง fix ไม่ได้มึงจะ fix ยังไงแต่ละคนมา
ไม่
ไม่ไม่เหมือนเวลาเดียวกันไอ้เหี้ย
พี่พี่ไม่ได้ fix แต่แต่
ไม่ขอแค่บอกก็ได้นะพี่แค่ไปงัดแทนมันไม่
คนคนที่
ใช่มันมันมันต้องมีคนที่งัดประจำอยู่แล้วไง
แต่อย่าง
เพราะว่าบางคนงัดไม่เป็นอ่ะ
ไปไปงัดไปงัดให้แล้วแล้วแบบไอ้ไอ้คนคนคนที่ให้งัดให้อ่ะมัวแต่ไปทำงานอย่างอื่นอ่ะเออแทนที่ว่า
มันก็ต้อง standby รอตีไม่ใช่เหรอ
พี่พี่พี่อย่าคิดมากเชื่อผมมันไม่มีปัญหา
ไม่ได้นะผมว่า
ต้องต้องอย่าคิดมาก
ไม่ไม่พี่อย่าคิดมากมันมันไม่มีปัญหาเรื่องนี้เว้ยช่างมันข้ามข้ามเรื่องนี้ไปเลยข้ามเรื่องนี้ไปเลย
มัน
โอเค
มัน
มีวิธีจัดการอยู่แล้ว
ก็ก็ก็โดนด่าไปอ่ะโดนด่าไปอ่ะถ้าเกิดตอนนั้นมันไม่ได้แล้วแล้วโดนเขามามาเอาก็ต้องโดนบ่นอ่ะ
หูตาต้องไวหน่อยอ่ะถ้าจะแยกไปทำอย่างอื่นอ่ะ
มันต้องทำอยู่แล้วบอสเพราะว่าไม่มีใคร
แต่ แต่ถ้าทำแบบนี้คือถ้าสมมติว่าถ้าตู้มีตีล้านมึงจะบอกว่าเหลือนาทีนึงมึงไม่ไม่ได้เลยนะ
ไม่ไม่
ทิ้งเลยนะ
ถ้ามันถ้ามันถ้ามันทิ้งไปคนนึงก็ตัดรายชื่อมันออกไปนะพี่ให้มันมาอีกกลุ่มนึงมันอยู่ที่คน
เราให้มันมาทำใหม่เลยแค่นั้น
ใช่ให้มันให้มันเช็คที่ที่คนใช่ครับพี่ไม่ได้ไม่ได้เหมารวมกับมัน
อ่าโอเค
ไม่ต้องคิดมากหรอก
หมดแล้ว
ไม่ไม่มีละ
อืมมันนิดหน่อยนะแต่มันมีอยู่แล้วปัญหาแบบเนี้ย
แต่รวม
ยังไงก็
เรียกรวมจบแคปคือต้องมาทุกคนนะใครไม่มาก็ถือว่ากูกูไม่นับหลุมเหมือนกันนะเว้ยไอ้เหี้ยเพราะว่ามัน
แรกแรก
แคปไปทำ
แรกแรกก็ทำได้หลังๆอ่ะเดี๋ยวมันก็จะพอไปแล้วมันก็จะคนนู้นรอคนนี้คนนี้แม่งก็จะจบก่อนจบหลังกันอยู่แล้ว อันนี้
ไม่ไม่ไม่กูเรียกรวมเลยกูไม่สน
พยายามมากันหน่อยด้วยช่วงเที่ยงอ่ะเพื่อนเพื่อนเหนื่อยนะเว้ย
มันไม่ยากหรอกเพื่อนไอ้เหี้ย
ขอแค่มาแบบสามลูปแรกอ่ะตั้งแต่รีเที่ยงอ่ะมันไม่มาแน่ถ้าเรามายี่สิบ
มัน เอาง่ายมันหมดลูปตู้ถ้ากูเรียกมากูให้เวลาสิบนาทีถ้าสมมติไม่ไม่มาตรงแคปกูก็ตัดรายชื่อออกไงแค่นั้นเองไม่ยากหรอก
อืมใช่ถ้าถ้าถ้าเป็นเวลาได้นะยังไงก็ได้
ตามนี้นะเออเข้าใจตรงกันนะคือมีใครไม่เข้าใจป่ะเรื่องเรื่องส่งของส่งเอ้ยวิธีเนี่ยลดจำนวนเงินส่งกับมาเล่นตู้
มันคือผลประโยชน์ตัวเองนะมีใครไม่เข้าใจไหม
ไม่มีหรอก
ไอ้ม้าบ่นในใจไอ้ม้าบ่นในใจ อืมมือ
ไม่ไอ้ร้านหรือว่าจะเอาอย่างนี้
สภาปิดแล้วยืดได้ปะ
ยืนเลยพี่ยืนเลย
ได้ปะเนี่ยได้ปะเอาดี
ถ้าลูป
ได้ได้ได้
ยื่นได้อยู่แล้ว
จัดเลยจัดเลย
คุยเสร็จยังวะไอ้กูเบลย้ายคนอื่น
ไม่
ประชุมเสร็จยัง
เรื่องนี้ก่อนเรื่องรถด้วยเรื่องรถด้วยเคลียร์ให้หน่อยรถอะ
เออเรื่องรถเรื่องรถเรื่องรถ ไอ้ด้าไม่มีรถนะไฮด้าไม่มีรถไฮ
มีพี่มี
แยกแยกกลุ่มต่อเลย
อ๋อมีเฟเลียด้วย
ก่อนอันนี้มันมีคน
ไม่
ไม่เดี๋ยวไปกับผมไม่ได้เวลา
ไปกับไปกับเออไปกับใครก็ได้ถ้าได้
เนี่ยก็โซนนี้ไม่หาที่ไม่มีรถอ่ะ
ไม่ใครใครมีรถโง่ๆออกมาดู
ไม่อันนี้เรื่องเรื่องนี้จบแล้วนะแล้วก็เรื่องอันนี้รถรถ รถอ่ะอ่ะ
กูขอรถแบบรถกาชาลงไปเลยอะ
รถกาชา
ตั้งแต่รถกาชา
ยกเว้นเบลเลอร์ยกเว้นเบลเลอร์
ยกเว้น
เบลเลอร์เล่นได้
ฟูเรียนับไหมฟูเรียก็หุ่น
ฟูเรีย
พี่ได้รถผมมาแล้วรถผมมันคือรถอะไรอ่ะ
ฟูเรีย
กาชาที่ไม่ใช่เบลเลอร์มาฝั่งซ้ายเลย
ใครถามว่าเฮียรถผมคือรถอะไร
เฮ้ยเอ้าเทล
เทล
เบลเลอร์สแตม
รถเตมันไม่รู้หรอ
เบลเลอร์สแตมรถประมูลอยู่ฝั่งขวา
ถ้าถ้า จินจินจุ้งถ้าเกิดว่านั่งกับยูโน่ไม่ต้องมาน้อง
ด่าไม่เยอะเทียวมันจะได้หายโง่
มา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 
เอาเอา
เฮ้ยไอ้นี่มี อาร์ แปด ไม่ใช่เหรอไอเปฟาน
เดี๋ยวไม่อยู่ตามมา
ไม่มี อาร์ ห้าสิบ ต้องไปฟังไหนครับเนี่ยรออยู่
ฝั่งขวาวะฝั่งขวา
ละเล่นละเล่น
อะ
โอ้เยอะจังวะไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลยเนี่ย
เกิน
เฮ้ยเซอร์มึงไม่ขยันฟงขยันฟาร์มหาตังค์ซื้อรถมาวะ
ไอ้หลอดมึงขับรถอะไรวะ
ว่าไงเพื่อน
ไอ้เหี้ยหลอดมึงมีบาเลอร์ไม่ใช่เหรอแล้วมึงไปทำไมอ่ะ
หนูมีรถอะไรหนู
มันมึนหัวเหี้ยกูขอ
เอาหลาน มิติ้งมาไหมเนี่ยมากับพี่บ้องนะ
มึงแยกกูมึงแยกให้มันแบบดีๆได้ไหมไอ้เหี้ย
พี่ยูโน่ไม่ต้องมานะพี่ยูโน่ไม่ต้องมาโอเคไหมน้อง
ไอ้บ้องมึงมาอยู่ฝั่งนี้ดิมึงทำอะไรเนี่ย
ฝั่งไหนเพื่อน
ฝั่งพี่สจกันได้ไหม
ไอ้จุงจุงนั่งกับยูโน่ไม่ใช่เหรอ
ไอ้ขิงอะไอ้ขิงอะน่าไอ้ไอ้ขิงอะน่าเล่นเทสลา
หนูขับรถอะไรนะหนูหนูขับรถอะไร
มันโง่
ไอ้ม้ามึงขับรถอะไรอ่ะม้า
ไม่มีรถอยู่ฝั่งไหนนะพี่
เอาถามว่าขับรถอะไรเอ้า
กูนั่งกับไปลอยกูนั่งกับไปลอย
เออขับรถอะไรถามเนี่ย
ไม่มีรถเขาไม่มีรถ
อ๋อเรามายืนตรงนี้ทำไมอ่ะ
กี่คนอ่ะมึงนับดิ
ไม่ไม่มันมันอยู่กับยูโน่อยู่แล้วไงบอส
กี่คนไอ้ไอ้ง้อมึงนับดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองคนเลยเหรอ สิบสองคน รถมีครึ่งนึงอ่ะ
มึงได้เหรอ
บัวลอยนั่งสองนี่บัวลอยบอกแล้ว
มึงไม่มีรถ
หาคนนั่งด้วยพี่
เออมึงก็เข้าไปเลย
ไอ้เหี้ยคอปมึงไปทำไมอ่ะคอปมึงนั่งกับกู
เข้าไปเลยบัวลอย
ไม่รู้โอเคเพื่อน
มึงนั่งกับ
เดี๋ยวกูขอ
ไอเซอร์มึงทำไมวะทำไมมึงไม่เก็บตังค์ซื้อลุงซื้อรถวะกูไม่เข้าใจมึงเลย ได้ยินกูไหมเนี่ย
ทำไมเยอะจังวะ
เออ
เยอะมาก
ลำบากมั้งกูลำบากแล้ววะ
มึงขับรถอะไร
แปดเก้าสิบ
ตอนแรกเทสลาแต่
เดี๋ยว
ไปจ่ายแอตตันแล้ว
อ่าสมน้ำหน้า
พี่
สมหน้าโง่
ไม่มีบาวเลอร์พี่
ขายสามคันเลยอะรถ
สมหน้าหน้า
ไม่ใช่หมายถึงตอนเล่นตอนนี้
สมหน้า
ไม่ใช่ตอนนี้
อาจลำบากบ้างอืมหน้า
เข้าไปข้างในแบบไปนั่งกับไอ้บ้อง
พี่มี
เป็นไร
เออเท่านั้นแค่นั้นเลย
ขับรถประมูลอีกคันหนึ่งก็ได้
มึงอะไปนั่งไหนบ้อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเฮ้ยใครมีเบลเลอร์ที่ไม่ใช้
ไปนั่งกับพี่บ้องนะพี่
ปืนบวกสองขับรถอะไร
บวกหนึ่งครับยังไม่มีรถเลยบอส
ไม่ไม่ไอเชียนมีมีรถ
คิงคิงคิงเข้ามา
ไออิงไม่มีรถได้ไงวะไอบ๊อบไอบ๊อบมึงบอมโหมน้องกูจังเลยวะ
ไม่ได้ไม่ได้มองโบ
อิงไม่มีรถเหรอ
จะค้าไปไหนเอ็กเอ
โอ้ยเฮียรถก็ดีเล่นได้อยู่นะไอเอ
ให้มึงยืมได้
ไม่ดีอะบอส
เล่นได้มันเล่นได้
จนเนินพังเลย
อ๋อมันเล่นได้เขาก็เล่นดีไอเออะ
ถ้างั้นกูขอคิดแบบใครเนี่ย
หัวทาโร่เล่นรถอะไรทาโร่หัวแดงเลย
ผมมี เอ็ก เอฟ บอส
เอ็ก เอฟ ก็เล่นได้แต่เล่นได้ไม่ดีเท่าไหร่
กูเลือกกูเลือกออกละ
รถแพทใหม่มันไม่ทัน
ผมผมยืมเมาเลอร์กวยไงพี่
มันเล่นได้แต่มันเล่นมันก็ก็กากอะ
แล้วไอ้กล้วยใช้อะไร
ผม ซี แปด
ซี แปด
โอเค
แกงตะกร้ออยู่อุ้มเอ๋อเลยรถก็โง่ๆนั้นอ่ะก็ เอ็ก เอฟ เอ็ก เอ อะไรก็อุ้มเอ๋อเลย
ไอ้เวอร์มัน
หลายหลายแก๊งไงบอสหลายแก๊งมีรี่
ใคร
ตอนนี้ประมาณสามสี่แก๊งกันตีกันเหรอบอส
ใครนะ
ลืมจัด
มันเล่นได้ทุกคันแหละรถอ่ะอยู่ที่ฝีมือเล่า
power power
อ๋อ power ได้ดิ
จะได้เอามันออกมาเลยประหยัดรถ
ไม่อย่าพึ่งกูขอคิดก่อนว่ากูจะให้มึงไปยืนก่อนกูคิดอยู่
มึงต้องเลือกคนที่รถแย่ที่สุดเว้ยใช่
ผมกำลังคิดอยู่แป๊บนึงว่าผมขอเลือกขอดูต้องวิเคราะห์ความสามารถ
ดูดูโง่
เดี๋ยวกูจีเองเดี๋ยวกูจีไออิงขับอะไรนะ
เลยครับ
เอ็กเอกากเล่นไม่ได้เลยหายเล่นไม่ได้
อะไรนะ
ต้องมี
อะไรนะครับ
ตกตก
เออ
เดี๋ยวเอาเทล่า
ไออิง
อยู่แล้วว่าจะ
เอไม่ไหวไฮเอไม่ไหวไฮ
ในกลุ่ม
เซอร์ขับอะไรเซอร์
เมงเมงเมง
เซอร์เซอร์เซอร์
ไม่มีรถ
ไปก่อนไม่มีรถไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไรนั่งกับเพื่อนเอา
ไม่เดี๋ยวให้ไปไอไก่มุ้งไงเอาซีแปด
ไอ้นี่ใครเนี่ย
ไอเซอร์มึงไปเซอร์ไปไปนั่งกับเพื่อน
เอ็กเอฟเล่นได้นะเอ็กเอฟนะ
ได้ได้
ไอ้หัวฟ้าใครวะน่ะ
ออดี้
มีฟูเรีย
ตกลงมึงมีรถไหม
ฟูเรียเล่นได้ฟูเรียเล่นได้
ไม่มันมันเอาแท็ก
ไอ้นี่ใครน่ะ
เกลอะมันไม่มีรถ
มีฟูเรียครับ
มีฟูเรียไม่ไหวไฮไม่ไหวไอเคฟมีฟูเรียไม่ไหวไฮ
กูคิดไปละ
เดี๋ยวรถที่รูมาเล่น
ไฮไฮไฮไอเคฟไม่มันมีฟูเรียไม่ไหวไฮ
ได้ได้ได้บอส
มีซีวิก
อ่าเหลืออะไรบ้างอ่ะ
ผมผมจะเอา
ไอหัวดำมีอะไรหัวดำ
ไม่มีอะไร
ปวดหัวว่ะ
เออนั่งกับเพื่อนเอานั่งกับเพื่อนเอาไอหัวมันฟิน
ไม่มีบอสผมไม่มีเลย
เออไปกับเพื่อนแล้วกันน้อง
ไม่เอาก็ไหวนะ
นั่งกับเพื่อนน้อง
อุ้มดีนะมันอุ้มดีนะไอไอไอฮานอ่ะผมเคย
เฮ้ยไว้ก่อนว่าเอาไอเคฟก่อนไอเคฟไออิงสองคนนี้เอาคนนี้ก่อนเลย
มีรถใช้
ไม่ผมเอาเอาเทสลาให้ไมเคิลอ่ะหนึ่งหนึ่งคันแล้วก็
เท่าซีแปดผมขับ
ไออิงอ่ะไออิงไอไอเคฟอิง
ต้องซีแปดเว้ย
ผมว่านะ
ไออิงมึงขับซีแปดได้ไหมเนี่ย
ที่แปดขับ
ได้ได้
เอองั้นเดี๋ยวเอาซีแปดให้อิง
สวยอิงอิงอิงมาไอเคฟไอเคฟเอาอะไร
เคฟอยากอยากให้ขับเทสลา
เทสลาเอาดิ
แป๊บนึงนะขอคิดก่อนมีใครอีกวะหมดยังวะไอเชียนไอเชียนขับอะไรวะไอเชียนก็ต้องขับเทสลานะ
อ้าวไม่ไม่ใช่เหมือนตอนแรกวะไอ้บ๊อบ
ไอเชียนขับอะไรอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
วิชั่นเหรอ
เดี๋ยวผมขับสามให้
ไม่
ไอเชียนมันขับ
แท็กนี่
ขับแท็กไอเชียน
ไม่แท็กแท็กแท็กเอาให้ใครไปแล้วอะ
ไม่ให้ท็อปมาเคลียร์วะพี่ท็อปอะ
แท็กแท็ก
อะไร
ไม่ให้พี่ท็อปมาช่วยเคลียร์วะเรื่องเนี้ย
แท็กของพี่เกียวอ่ะไอหมูอ่ะแท็กของพี่เกียว
แท็กฮาร์ดอยู่ที่พี่มาพี่บ๊อบ
อ่ะงั้นเอาเอานี่มาก่อนเอาเอาไมเคิลมาเอาเทสลาก่อนไมเคิลโอลี่แฟนได้รถแล้วเอารถไป
ไอเคฟไอเคฟไอเคฟอะไอเคฟอะไฮ
กิบไปละ
เคฟ
ตอนนี้เหรอพี่ไฮพี่
เออไปเลยไปเลย
ไปเก็บเลยไปเก็บเลยเก็บ
ก็ได้รู้ว่าเหลือกี่คันไง
ไอไฮเคฟไอเคฟอะ
ใช่ปะ
ไอเคฟ
เคฟเคฟถนัดรถอะไร
รถรถอะไรก็ได้ครับพี่
ไม่ไอพวกถือปืนดำที่เหลือตรงนี้ต้องขับ ซี แปด ขึ้นไปเว้ยงอกเทสลามันไล่ไม่ได้
ผมผมอยากอยากได้แบบ ซี แปด มากกว่าเทสลา
อ่างั้นเอา ซี แปด ไป
แล้วพี่เคฟได้กับผมไหมอ่ะ
เค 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 เก้าเก้าเก้าไม่มึง
นั่งแยกดินั่งแยก
ซี แปดเป็นเลี้ยวดียังวะเลี้ยวแข็งตอนเนี้ย
ซี ซี แปดปรับมาดีดีดีกว่าเดิมเยอะ
เขาแก้แล้วใช่ปะ
เขาไปแต่เอาไปเก็บเอาไปเก็บเอาไปเก็บ
เดี๋ยวดีงี้โอ้ยเฮียอุ้ยมันก็แข็งอยู่นะแต่ก็เลี้ยวได้อะเทียร์รถเทียร์รถสแตมอะโอเคอะ
พี่ไหนกล้วย
balance เราขับแต่พวกรถดีๆเวอร์ๆไงขับรถนี้
อะไรเหลือเหลือเหลือกี่คันเนี่ยอ่ะ
ไม่ชินมือ
เยอะจังวะ
เหลือสองคันเอ้ยเอาไปเก็บเลย
เลี้ยวได้ขับได้อยู่
ใคร
รถเล่นได้แทบทุกคันอ่ะในเมืองตอนนี้เลี้ยวดีหมด
ไอฮานนะไอฮานนะไอฮานขับ
แตกต่างกันได้จะแค่ความถึกอย่างเดียวความแรงก็เท่ากัน
มึงเอากุญแจให้น้องเลย
มามามา
ไม่ตรงนี้รถใครบ้างที่ได้ไปแล้วไปเก็บหน่อยได้ไหมจะได้รู้ว่าเหลือกี่คัน
ที่ไอ้งอกมันแจกอ่ะ
เก็บละเก็บละไปเก็บเลยไปเก็บเลย
เยอะคนเล่นคนเยอะเจ็ดร้อย
ไอ้ไมเคิลได้รถไปยังเอารถ
บ้านกัน
วิชั่นต้องให้ใครอ่ะบ๊อบ
ไอ้พาวเวอร์ไงไอ้เตอร์มันนั่ง
พาวเวอร์มันไปกับใครไอ้พาวเวอร์มันจะไปกับไอ้นี่เนี่ย
เออมันมานั่งกับผมไหมพี่หรือว่าถ้ามันมีปืนเสียดายก็เอาไปอุ้มก็ได้แล้ว
ไอ้ได้อยู่ไหนวะ
เทไล่คันให้มาไม่ใช่เหรอ
มึงจะไปกับนายใช่ไหม
เทสลามันหมดแล้ว
ใช่พี่ใช่เอาพี่นายอยู่ไหนครับผมไม่รู้อะ
เออรอก่อนไอ้
ไม่ไม่ได้มี
มีฟูเรียคันนึงใครเอาไหม
ไม่ไม่ไอ้มามันขับแท็กไม่ใช่เหรอตอนเนี้ย
เออมันมันจะมัน
ไอเซอร์เอาฟูเรียไหมเซอร์
ก็มึงก็ขับดิ
ไปนั่งกับเพื่อนดีกว่าไหมบอส
ไอเซอร์มึงขับอะไรอ่ะ
ไอมาต้องขับแท็กถูกแล้วปะ
ฮะรถเที่ยอะไรวะรถอะไรวะมึงก็พูดชื่อรถมาได้ไหม
มันเหลือรถอะไรวะตอนเนี้ย
เหลือแค่วิชั่นนะตอนนี้
เวกเตอร์เวกเตอร์เวกเตอร์
คันเดียวเหรอ
เออเป็นยังไงเวกกูลืมแล้วเวกเตอร์
ใช่
งอฟูเรียไปขับเปล่า
ไม่ปืนไอเชียนมันบวกหนึ่งไง
มึงพูดวงปกติดี
ให้มาขับก็ได้
มันมันมีแท็กกี่คันอะ
เอามึงจะเอาไหมฟูเรียเนี่ย
อีกคันนึงอยู่กับไอหลอด
อีกคันอีกคันนึงอยู่กับไอหลอดใช่ไหม
ได้คุณแจฟูเรียมันให้แก่นี่อีป้าเนี่ย
ไม่กลัววิชั่นถือปืนก็
ได้
ถ้าในไฟ
ลองให้เชียนไปขับก่อนให้เชียนไปขับก่อนดิเชียนไปลองขับดูวิชั่นอ่ะ
งั้นมันต้องเอา ซี แปด ถ้างั้นเอา ซี แปด
แบงค์มาเก็ตข้างบ้านไปก่อนไป
เออไม่งั้นก็ ซี แปดเพราะแต่
ไม่งั้นก็แลกกับ ซี แปด
ไปไปเดี๋ยวไปด้วย
ไปหน่อยไปหน่อย
เอาผมขับรถอะไรพี่
ใครใครไม่ได้ไอเกี่ยวกับเรื่องรถไปช่วยหน่อย
มันด่ากูปะวะมันก็ ไอ้บอสมันด่ากูปะวะ
ใช่ใช่มันด่ามึง
เดี๋ยวกูไปยืนรอนะงั้นนะ
และจุดสิบล่ะพี่
ไอ้ดีไม่ด่า
เอาเลยครับ